นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ต๋อนนี้ลมพัดเอื่อยๆ บรรยากาศดีกั๋นนะครับเนาะ ครับ ตี้ก๋างทุ่งนะครับเนาะ นี่ แล้วก็บนยอดไม้ครับ ต๋อนนี้ผมเห็นมีรังของนก บ่แน่ใจ๋ว่าเปิ้นฮ้องว่านกกระจาบอีกก่อครับ นี่ครับ ฮังอยู่ป๋ายไม้มันนะครับเนาะ นี่ฮังสองฮัง แต่เป๋นคนละรูปแบบกั๋นครับผม น่าจะเป๋นของนกกระจาบตั๋วผู้กับตั๋วเมียหรือเปล่า ผมบ่แน่ใจ๋นะครับ นี่ครับ นี่ เป๋นรังนกอยู่บนปลายไม้ อยู่บนยอดไม้นะครับเนาะ อยู่ยอดต้นโพธิ์ครับ ต้นโพธิ์นี่ก็เป๋นต้นโพธิ์เก่าแก่ ต้นโพธิ์โบราณนะครับเนาะ ซึ่งมีมานานแล้วครับ นี่ครับ ผมก็เห็นต้นโพธิ์นี่อยู่มาโดยตลอดนะครับผม นี่ หน้าแล้งมันก็จะสลัดใบนะครับเนาะ หน้าฝนก็จะเขียวชอุ่ม กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งนะครับผม นี่ครับ